ก็กล่าวสวัสดีทุกท่านนะ ผมเป็นผมนายแมนเบนดัก เดือนนี้เป็นเดือนที่ทุกคนน่าจะรอคอย เพราะจะมีหนังเกี่ยวกับเฟรดดี้ออกมาฉาย ในเดือนนี้ซึ่งผมก็ได้ซื้อของมา ต้องบอกว่าทยอยมาส่งเรื่อยๆ แต่ของชิ้นแรกที่มาส่งมันไม่เกี่ยวอะไรกับเฟรดดี้ แต่มันคือเข็มขัดยุทธวิธีครับผม โอเค อันนี้เป็นเข็มขัดยุทธวิธีครับผม สั่งมาใน Shopee เออ เราจะมาลองแกะกันว่าข้างในเป็นยังไง โอเค โอ้ เป็นเข็มขัด ก็เข็มขัดนั่นแหละเออ อันนี้เป็นเข็มขัด ก็ยาวอยู่นะ ยาวอยู่นะ เท่อยู่ เดี๋ยวผมลองใส่ เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดู โอเค รวมๆก็เข็มขัดใช้งานได้ครับผม ใส่ได้ เท่ เท่อยู่นะ เดี๋ยวผมลองใส่กับ เออกระเป๋าปืนดู อ่ะ ผมลองใส่กับซองปืนดูนะครับผม ปืนไม่มีแมกกาซีนนะครับผม เจรังเพลิงไม่มี โอเค ใส่เคส ลองใส่ดู นะ เอ้ย มันก็ มันก็คล้องปืนได้นะ โอเค สวยอยู่ เรียบร้อยครับผม โอเคครับผม เรามาดูของชิ้นที่สองกันเลยดีกว่า ของชิ้นที่สองอันนี้เป็นห่อใหญ่ น่าจะเสื้อ เท่าที่คิดนะ น่าจะเสื้อ โอเค เรามาแกะโชว์ครับผม โอ้โหเฮ้ย เสื้อกันหนาว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้เป็นเสื้อกันหนาว น่าจะเป็นเสื้อกันหนาวเฟรดดี้ว่ะ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ อันนี้มันน่าจะเป็น เอ่อ เสื้อกันหนาวเฟรดดี้ เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดู เฮ้ย จะใส่ได้ป่าวะ แกะ แกะแล้ว แกะออกมาแล้ว โอ้โห เฟรดดี้แฟตแบร์พิซซ่าครับผม อุ้ย ข้างหน้าสวย เป็นลายแบบ ตุ๊กตาเฟรดดี้เว้ย อันนี้เขาให้มาเป็น สอง เอ็กซ์ แอล โคตรใหญ่ ตัวผมก็ เอ้ย ลอง เดี๋ยวลองใส่ดูก่อน เฮ้ย เฮ้ย ใส่ได้เว้ย เฮ้ย ใส่ได้ ใส่พอดีตัวกูด้วย เฮ้ย สอง เอ็กซ์ แอล ครับผม เสื้อไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล เฮ้ย ผมใส่ได้ว่ะ และที่ตลกคือแม่งพอดี พอดีตัวกูด้วย นี่ทุกคนมันมีฮูดให้ด้วยเว้ย โคตรเท่ โคตรเท่ โคตรเท่เลย ดูข้างหลัง อันนี้เป็นเสื้อข้างหลังนะ มีแบบว่าโลโก้เฟรดดี้ แล้วก็เป็นร้านร้านพิซซ่า เฮ้ย เท่จัดครับผม กูใส่เสื้อตัวนี้ไปดูหนัง กูใส่เสื้อตัวนี้ไปดูหนัง เออ โอเค นี่ก็เป็นชิ้นที่สองเนาะที่มาส่ง โอเค อีกตัวหนึ่ง น่าจะเป็นเสื้อเหมือนกันนะ เดี๋ยวลองแกะดูก่อน ไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไร โอ้ เสื้อ อันนี้เป็นเสื้อลายเฟรดดี้ จะเป็นเสื้อลายเฟรดดี้นะครับผม หน้าเฟรดดี้อย่างใหญ่อ่ะ เอ้ยเดี๋ยวผมลองใส่ให้ดู เสื้อเฟรดดี้ ไม่คิดนะ เอาตอนแรกผมไม่คิดว่ามันจะตัวใหญ่ ไม่คิดว่ามันจะเป็นรูปลายอย่างเงี้ย ทั้งข้างอันนี้ทั้งข้างข้างหน้าแล้วก็เป็นลายเหมือนกันทั้งข้างหลังเลยนะ ไซส์ก็ภาษาจีนกว่าไม่ออก อ่านภาษาจีนไม่ออก โอเค เดี๋ยวแกะเสื้อก่อน มา เดี๋ยวลองมาใส่ดูครับผม ผมว่าไม่ใหญ่เกินไปแน่เลยอะ ตัวมันใหญ่มาก อันนี้อะไรข้างหน้าข้างหลังเนี่ย มาข้างหน้าข้างหลังเอ้ยข้างหลัง เฮ้ย เฮ้ย ใส่ได้ ใส่ได้ ไซส์พอดีด้วยนะ เป็นไซส์พอดีด้วย ก็ ออกมาดูดีอยู่นะ เป็นเสื้อ เฟรดดี้ เฟรดดี้หน้าโคตรยังใหญ่ แล้วก็มีตัวอักษร Five Nights at Freddy's ไม่รู้จะเห็นไหมในกล้อง มันจะอยู่ข้างล่างเสื้อแหละ เนี่ยจะอยู่นี่ อันนี้เป็นตัวอักษร Five Nights at Freddy's แล้วก็เป็นเสื้อ เสื้อถือว่าตัวใหญ่มาก คือใหญ่ขนาดที่ว่ามันปิดเข็มขัดได้พอดีอ่ะ เนี่ย ใส่ปิดเข็มขัดใส่อยู่บ้านใส่ออกไปเดินเล่น ใส่ออกไปเที่ยวได้เลยเว้ย เฮ้ย อันนี้สุดยอดว่ะ โอเค ของชิ้นต่อไป ของชิ้นต่อไปนี้เป็นหูฟังโดนน้ำหมดเลย วันนี้ฝนตก แล้วก็ผมให้พี่ไรเดอร์ เอ๊ะ พี่ส่งพัสดุเขา วางของไว้นี่ข้างบน โอ้น้ำเข้าหมดเลยเว้ย คือเขาวางไว้บนนั้นน่ะ บน กำแพงเหมือนที่ผมบอกแหละ แต่ว่า <laughs> เขาไม่ได้เอาอันนี้ เขาไม่ได้เอาแบบว่าพวกใบไม้ปิดให้ อันนี้เป็นหูฟังเนาะ ซึ่ง เอาจริงก็อยากซื้อมาเนี่ย หูฟังบลูทูธครับผม เฮ้ย ลายสวยอยู่นะ ดำแดง โอเค ก็ประมาณนี้วันนี้ เอาจริงคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเว้ย คลิปนี้คืออยากอัด อยากอัดเพราะว่าเดือนหน้าจะมีหนังเฟรดดี้เข้า ซึ่งเดือนนี้ผมเตรียมตัวแล้ว มีทั้ง มีทั้งเสื้อกันหนาว มีทั้งเสื้อยืด ขาดอย่างเดียวก็คือกระเป๋าเฟรดดี้ แต่ว่า มันมีแบบกระเป๋าใบเล็ก เป็นกระเป๋าเด็กอะไรพวกนี้ผมก็เลยไม่อยากใช้ แต่ประมาณนี้ผมการเตรียมตัว เหลือตังค์อีกพันหนึ่งเอาไปซื้อตั๋ว <laughs> โอเคผมก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์ subscribe ให้กับช่อง MAN in Dark ด้วยผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไม่ช้าก็เร็วอาจเป็นวันเป็นสัปดาห์เป็นเดือนหรือเป็นปี แต่ผมและคุณจะได้กลับมาเจอกันอีกแน่นอนผมวันนี้ขอตัวไปก่อน See you ครับ See you again tomorrow and goodbye.